ดวงของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงโดดเด่นมากเลยทีเดียว บางคนอาจจะมีเป้าหมายหรือวางแผนในเรื่องของการงานเอาไว้แล้ว คุณก็จะสามารถเดินไปตามความฝันหรือในสิ่งที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้ ความมุมานะความเด็ดเดี่ยวความตั้งใจการทำงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี บางคนอาจจะมีการวางแผนโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆหรืออาจจะมีการย้ายเปลี่ยนหน้าที่หรือเปลี่ยนที่ทำงานคุณก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีถือได้ว่าเป็นการพัฒนาในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกุมได้เป็นอย่างดีมากเลยในช่วงนี้ในช่วงนี้หากมีคนแนะแนวทางคุณหรือชี้ช่องเกี่ยวกับการงานใหม่ๆหรือการทำงานใหม่ๆก็ขอให้คุณได้ศึกษาและรับโอกาสนั้นเอาไว้เพราะถือว่าอยู่ในช่วงการงานที่ดีที่คุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพียงแค่ว่าคุณได้ใช้ความมุมานะความพยายามและสติปัญญาของคุณอย่างเต็มที่ในการที่จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากหากคุณมีความตั้งใจมากถึงขนาดนี้แล้วในเดือนมิถุนายนนี้การงานของคุณก็จะสำเร็จและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณมากอย่างที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจ ในแนวทางที่คุณคิดหรืองานที่คุณได้รับมาอยู่แล้วทุ่มเทกับมันให้เต็มที่คนรอบข้างก็จะเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเห็นและจะมีคนสนับสนุนในเรื่องของการงานของคุณอย่างไม่ขาดสายก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุม ทางด้านการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของบุตรบริวารมากพอสมควร อาจจะต้องมีการลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ที่จะไปต่อยอดในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น การงานของคุณในช่วงนี้ อาจจะต้องมีการลงทุนทำให้คุณต้องอาจจะต้องเสียเงินไปกับการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็อาจเป็นไปได้แต่การลงทุนนี้จะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จของงานและจะทำให้คุณได้รับการตอบแทนเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์และเงินที่คืนมามากกว่าที่คุณลงทุนไปหลายเท่านักดังนั้นช่วงนี้หากคุณยังนึกไม่ออกว่าคุณจะทำยังไงหรือมีความหงุดหงิดบ้างเกี่ยวกับการลงทุนหรือการใช้จ่ายของเงินหรือค่าใช้จ่ายของเงินแต่ขอให้คุณรู้ว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมการเสริมสร้างประสบการณ์หรือความรู้ความสามารถความชำนาญเกี่ยวกับงานหรือแม้กระทั่งการลงทุนเกี่ยวกับการงาน สิ่งเหล่านี้แม้อาจจะต้องเป็นสิ่งที่จะต้องเสียไป และคุณจะได้รับผลตอบแทนการเงินมากกว่าที่คุณลงทุนไปหลายเท่านัก ดังนั้นหากคุณได้ตัดสินใจและแน่วแน่อยู่แล้ว ขอให้คุณลงมือทำและ ดำเนินการไปอย่างที่คุณตั้งใจ เชื่อได้ว่าเรื่องการเงินและโชคลาภไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ทางด้านความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมิถุนายนนี้ ในเดือนนี้คุณค่อนข้างจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในเรื่องของคนที่เข้ามามากนัก บางคนอาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจเลือกไม่ถูก หรือบางคนอาจจะกดดันคุณในสิ่งที่คุณไม่พออกพอใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุขกับการที่มีคู่เลย หรือหากบางคนถูกอกถูกใจใครแล้ว เขาก็อาจจะแค่เล่นๆหรือฉาบฉวยกับคุณ อาจจะยังไม่จริงจังกับคุณมากนัก หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็อาจจะเป็นคนที่คิดแบบนั้นก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักเท่าไหร่นัก อาจจะให้ความสำคัญกับทางด้านการเรียนรู้การศึกษา หรือการต่อยอดในด้านการทำงานอื่นๆมากกว่า ความรักของคุณในช่วงนี้สำหรับคนโสด จึงค่อนข้างจะอยู่นิ่งๆ ไม่ค่อยหวือหวา แต่อาจจะเป็นลักษณะของการ ฉาบฉวยเล็กๆน้อยๆเพื่อความสุขใจสำหรับตัวเองบ้างในบางครั้งบางคราว แต่ก็คงยังไม่มีความจริงใจต่อกันและกันมากนัก ก็ขอให้คุณได้ใช้เวลาและค่อยๆดูไป ขอให้โฟกัสในเรื่องอื่น คุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นได้เป็นอย่างดี ดีกว่ามานั่งปวดหัวและเสียเวลากับสิ่งที่คุณยังไม่ได้ ตั้งใจหรือโฟกัสในเรื่องนี้มากนัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องเหินห่างกันบ้าง หรืออาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง อาจจะมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันมากพอสมควร ทำให้รู้สึกว่าเกิดความกดดัน บางคู่อาจจะสร้างสงครามเย็นระหว่างกัน ก็ขอให้คุณได้ใจเย็นๆ ปรับความเข้าใจกัน ค่อยๆพูดค่อยๆจาปรึกษาหารือกัน ความรักความสำคัญความหวังดีต่อกันของคุณและคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคู่ของคุณ ก็จะหันหน้าเข้ามาพูดคุยกันได้อย่างดี ไม่แตกแยก ไม่อึดอัด ก็จะทำให้คุณมีโอกาสดีๆ ที่จะมองในทิศทางที่เดียวกัน ทำให้คุณและคู่ของคุณมีความสุขด้วยกันทั้งคู่ ตามคำแนะนำแบบนี้ ก็จะถือได้ว่าหากคุณทำได้ ความกดดันระหว่างคุณกับคู่ของคุณก็จะลดน้อยถอยลงไป ทำให้คุณสามารถเดินจับมือกับคู่ของคุณ ให้ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ และจะทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการครองชีวิตคู่ได้อย่างแน่นอน